น้อง tung อ้าวน้อง tung อยู่นี่เหรอได้ยินว่าครั้งก่อนเนี่ยเขาสู้กับเจ้าฉลามไปได้วันนี้จะกลับมาล้างแค้นเอา tung หายไปไหน tung <laughs> tung ไม่สนใจเลยอะไม่ได้การแล้วเราจะต้องโดนจัดการแน่เลยเห็นรู้สึกว่าจะไปเอาอาวุธสงครามมาอยากรู้จริงๆเลยว่าน้อง tung เนี่ยกลัวหรือเปล่านี่ tung กลัวหรือเปล่า
Tung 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 sahur.
ครับผมคำตอบแบบนี้เดินออกมาดีกว่า
Bombardiro crocodilo.
เอาเจ้าบอมโคโคดิโลนี่ไงแกเนี่ยเมื่อวานแข็งแกร่งเกินไปนะรู้สึกว่าเจ้า
Bombardiro crocodilo.
player เนี่ยจะไปเอาอาวุธสงครามมาแล้วนะจริงเหรอครับเนี่ยอ๋อเหรอจริงเหรอครับ <laughs> อ๋อเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ จระเข้น่าจะสงครามผ่านสงครามมาเยอะหูน่าจะอื้อนะครับเฮ้ยมีอะไรช่วยเราบ้างเนี่ยอ๋อคิดออกแล้วเรารวบรวมพลังของพวกเราดีกว่า
Trallallero trallallà.
Tung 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 sahur.
Liri lilla rilla.
La vaca
Cappuccino assassino.
Trallallero trallallà. Ta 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 ta.
Liri lilla rilla. Trallallà.
Tirili
ครับผม <laughs> story คร่าวๆอ่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเจ้า Italian Brainrot ที่อยู่ใน Minecraft นะครับครั้งก่อนเนี่ยกลับไปดูกันได้นะฮะว่าเราเนี่ยสู้ยังไงบ้างและแน่นอนว่าของที่เก่งที่สุดใน Minecraft ณตอนนั้นเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับกับเจ้า Italian Brainrot ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็คือ11ตัวนะครับนี่9 11ตัวซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูท่านผู้ชมกับ mod สงครามโลก <laughs> โอ้โหปืนโอ้ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดน้ำTNT คูณ 50,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> เราลองดูนะครับว่าอาวุธสงครามที่มนุษย์เราสร้างได้เนี่ยถ้าเจอกับฝูง Italian Brainrot แบบของจริงขึ้นมาเนี่ยจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ระเบิดคูณ500เมื่อกี้ที่ผมใช้ไปเนี่ยอันนี้แมวนะขี้โกงไป <laughs> คือระเบิดทีเดียวคือเกลี้ยงแน่นอนเราจะมาแนวของการยิงปืนดีกว่า แบบอาวุธสงครามของจริงอาวุธสงครามที่มนุษย์ใช้ในสงครามโลกอะไรเงี้ยจะมีแบบว่ามีปืนมี AK มี M16 อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมีอะไรไม่รู้ครับบอสซัมอันนี้เป็น ปืนดอกกุหลาบ <laughs> นึกว่าใส่ skin ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสู้กับเจ้า Italian Brainrot 11 ตัวดูนะครับชุดเกราะก็ขอเป็นชุดเกราะเพชรละกันถือว่าเป็นอะไรง่ายๆแล้วก็เป็นอาหารก็เป็นพวกสเต็กนะครับวันนี้ลองดูนะครับว่าอาวุธชีวภาพที่มนุษย์เราสร้างได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะสู้ฝูงเขาได้หรือเปล่าเอาล่ะแต่ว่าอย่างแรกเลยหาสนามใหม่ก่อน <laughs> สนามนี้ไม่น่าจะ work ลูกเดียวผมว่านะผมว่าผมสร้างโดมขึ้นมาดีไหมโดมเอาไว้สู้อะตัวอะไรนะ <laughs> บอมเนี่ยเจ้าตัวนี้คือตัวแทบจะแข็งแกร่งที่สุดเลยนะท่านผู้ชมไม่ตายง่ายๆแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้า tung tung เนี่ยครั้งก่อนคลิปก่อนก็ยังไม่ได้ดูนะครับตัวนี้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าหรือเปล่า
Tung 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 sahur.
นะครับ เฮ้ย พูดอะไรเนี่ยไปดีกว่า มาขออนุญาตสร้างแป๊บหนึ่งคำสั่งนี้มาครับมาแล้วครับ โอ้ความสูงมันน้อยไปหน่อยนะเอาใหม่เข้าเอาใหม่อันนี้แบบความสูงมันต่ำไปหน่อยนี่ครับ <laughs> มาเรียบร้อยซึ่งข้างในเนี่ยถ้าตามที่ผมคำนวณโอ้นี่ไง โอ้คำสั่งเดียวเรียบร้อยเลยครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมสร้างคำสั่งนี้มาก่อนคำสั่งที่ทำให้เป็นโดมนี่เป็นแบบนี้พอเราสร้างคำสั่งโดมใช่ไหมเป็นคำสั่ง fill นะครับใน Minecraft เราก็ลบหลังคาด้วยคำสั่งนี้เลยครับเป็นแอร์นี่แล้วก็ลบพื้นที่81นะครับฟึบหลังคาก็จะหายไปอ่ะโอเคเราได้โดมการต่อสู้มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะแบ่งฝั่งก่อนฝั่งด้านขวาตรงนี้เป็นฝั่งเราแล้วกันแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นฝั่งของศัตรูเนาะหรือว่าเจ้า Italian Brainrot นะครับทั้งหมด11ตัวแต่ว่าถ้าเราเป็น Survival เนี่ยเราก็จะไม่สามารถวิ่งไปปล่อยได้นะไม่วิ่งไปปล่อยไข่ไม่ได้นั่นเองนี่ไข่พวกนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำเครื่องปล่อยไข่อัตโนมัติมาก่อนซึ่งวิธีทำเนี่ยไม่ยากนะครับเราใช้แค่นี่นี่นี่แล้วก็นี่ครับอ่ะแล้วก็คันโยกเนี่ยไว้เป็นตัวแบบเปิดปิดแล้วกันนะครับอ่ะง่ายๆเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าอย่างแรกเนี่ยเราทำแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยม วาง redstone อ่ะเดี๋ยวลอง test ระบบก่อนนี่ฟึบฟึบ <laughs> แบบนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำอีกระบบหนึ่งระบบการเปิดปิดสวิตช์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเอง นะฮะเพราะเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขา เราก็ต้องทำยาวมาหน่อยประมาณนี้เครื่องเปิดปิดอยู่นี่ ชุบๆเนี่ยก็จะติดแต่ว่าไอ้นี้มันยาวไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราวางตัวเชื่อมครับตัวเพิ่มกระแสไฟไม่ใช่ตัวเชื่อมพอเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บ นี่ <laughs> เรียบร้อยปุ๊บเอ๊ะผิดอันนี้ นี่ ก็จะปล่อยได้รัวๆนะครับแต่อันนี้มี9ช่องท่านผู้ชมเรามีทั้งหมด11ตัวอย่างที่บอกนะครับฝูงเจ้า Italian Brainrot เราเอามา2ฝั่งแบบนี้ <laughs> ทีนี้ก็จะปล่อยได้ทีเดียว11ตัวละคร อ่ะโอเคเราพร้อมเรียบร้อยนะครับสนามการสู้เจ้า Brainrot นะครับเจ้า Italian Brainrot Bedrock ก็คงจะไม่แตกหรอก <laughs> ถ้า bedrock แตกเนี่ยผมไปลงโซเชียลคงจะดังน่าดูไม่มีอะไรทำลาย bedrock ได้นะยกเว้นตัวเราเองอ่ะประมาณนี้ทุกอย่างพร้อมเนาะโอเคใส่ไข่มาให้เท่ากันอันนี้5ลูกอันนี้6ลูกจะได้ออกมาพร้อมกันนะครับโอเคแล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมจะต้องเตรียมการนะฮะเป็นสิ่งไม่เยอะนะครับก็คือมีปืนอย่างที่บอกไปนะฮะก็คือมีปืนไม่ได้ใช้แบบระเบิดนิวเคลียร์นะผมจะใช้ปืนที่ไม่โหดด้วยนั่นก็คือ AK เป็นปืน basic นะครับอ่ะกระสุนมาหน่อยแล้วก็ชุดก่อนเนี่ยถ้า Netherite เนี่ยอาจจะโกงไปแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเจ้าตัวบินได้เนี่ยไอ้เจ้าจระเข้บินได้ยิงทีเดียวผมตายเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอนเอาสเต็กออกมาแล้วก็อันนี้เก็บอันนี้เก็บเอาชุดเกราะเพชรมาเพื่อความยากนะครับโอเคไม่ใช้แอปเปิลทองด้วยนะ เรียกได้ว่าสูสีแบบสงครามนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะขี้โกงเดี๋ยวจะไม่สนุกและเซตเราก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาดาบมาต่อสู้ระยะใกล้ก่อน เอาโล่มาเอาโล่มา เรียบร้อยพร้อมต่อสู้ครับ <laughs> มาเอาละเราพร้อมเรียบร้อยชุดประมาณนี้ง่ายๆนะครับไม่ได้โหดขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาสู้กันเจ้า Italian Brainrot นะครับจะสู้ได้หรือเปล่าท่านผู้ชมให้กำลังใจผมด้วยนะครับกับการกระทืบ subscribe และกระทืบไลค์คลิปนี้และร้าน Bew PaKorn นะครับปลอดภัย1,000,000%นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะและถ้าพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> มา1 2 3มาแล้วครับ จระเข้จระเข้ เฮ้ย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  tung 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 มาแล้ว tung มาแล้ว tung มาแล้ว โอ้โอ้โอ้เจ็บเองเจ็บเองเจ็บเอง โอ้ tung tung ตีตีตี
Garam mararam raraman mararaman.
ตีเราเป็นไงบ้างตีสิโอ้โอ้
Bombardiro crocodilo.
มาครับชุดตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมประมาณหลายเท่าอาหารเป็นแอปเปิลทองเริ่มอัปเกรดแล้วเริ่มอัปเกรดแล้ว <laughs> มาอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมดาบก็คือ netherite หมดแล้วนะรอบนี้จะต้องเริ่มกินแอปเปิลก่อน ฮะเอาน้อง tung หายไปไหนอ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มใหม่
La vacca Saturno Saturnita.
คิวทุกคนครับ อ่ะใส่ใหม่รอบที่2เรามาลุยกันดีกว่า round two ไปครับ รอบนี้ยิงมาก่อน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  มาแล้วครับเจ้าทาราเลตโอทาราล่าแป๊บนึง
Tung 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 sahur.
คือผมอยากให้ tung เขาตีผมอะตีสิแป๊บนึงผมขอโอ้โห
Garam mararam raraman mararaman.
ทำไมเขาโหดขนาดนี้ หลบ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  อ่ะฮะอ่ะ ฮะ
La vacca Saturno Saturna.
โอเคโอเคอึดมากอึด มากอึดมากมาเริ่ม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 
Tung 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 sahur.
ยิงยิงยิงโอ้ <laughs> tung ไปแล้วหนึ่งโอ้อาวุธปืนเราโกงมากแต่ว่าครับนี่คือบอสของเราท่านผู้ชม
Bombardiro Garam mararam raraman mararaman.
มาเดี๋ยว ลองให้เขาตีหน่อยตีมาสิ <laughs> อุ้ยแรงอยู่นะ นี่ขนาดแบบชุดเกราะสุดโอ้โอ้ใจเย็นมาครับ
Garam mararam raraman mararaman.
แอสซัสโอ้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 
La vacca Saturno
โอ้
Sahur.
คือความโหดเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ล้วนๆเลยท่านผู้ชม
Garam mararam raraman marar.
อ่ะฮะ มา โอ้หลบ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 ผมว่านะ
Garam mararam raraman mararaman.
โอ้ assassin โอ้ assassin ตีแรงมาก <laughs> แต่ละตัวคือตีแรงมากท่านผู้ชมอันนี้คือชุดเกราะผมสุดๆแล้วนะ
Garam mararam ran.
assassino
Bom.
ยิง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 
Garam mararam raraman mararaman.
เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสอง
Bombardiro crocodilo.
มาไอ้เจ้าตัวข้างบนอยู่ไหนอยู่นี่มานี่มานี่ไอ้นี่คือแข็งแกร่งสุดๆโอ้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 โหหลบหลบกินกิน
Lirili larila.
โอ้เกือบตายเกือบตาย
La vacca Saturno Ta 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 ta.
<laughs> เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
Sahur.
นะฮะ หลบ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 โอ้ยโอ้โหนี่ชุดเกราะเต็มเต็มแล้วนะ ยิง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 ตายครับ <laughs> คือเขาเนี่ยแข็งแกร่งก็จริงนะ <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งกว่า ปืนแรงมาก โอ้โอ้
Ta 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 ta.
มาสิ มา
Sahur.
มาครับไอ้เจ้าตัวใจการโอ้โหหัวใจทองหายไปเลยครับจะหัวใจมึนมึนมึนอ๋อ
Ta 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 ta.
มึน มึนหัว มึนหัว มึนหัว
Sahur.
มาสิมาสิโอ้ยิงเลยยิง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  นี่อันนี้เจ้าตัวตะบองเพชรช้างตะบองเพชรจะทำให้เราเจ็บเองโอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ยยิงยิงโอ้โหอึดมาก <laughs> ท่านผู้ชมดูโอ้ตายแล้ว เหลือตัวสุดท้ายครับน้องกบมาเรียบร้อยมากบขอมาตีเราหน่อยสิแรงหรือเปล่า โอ้ตีแรงมากเลยนะนี่คือถ้าผมไม่มีชุดเกราะนี่คือ มองเท่งเลยอะ <laughs> เรียบร้อยอาวุธเราโกงไปครับอันนี้เนาะ อาวุธปืนเราโกงไปหน่อยแต่ว่าเขาก็แรงมากเอ้ยเมื่อกี้ดาบคาตานะเหรอว้าวเราย้อนยุคกันหน่อยดีกว่าอีกสักรอบหนึ่งรอบนี้เป็นรอบที่ไม่ใช้ปืนปืนมันโกงไปหน่อยเราใช้ดาบคาตานะเดี๋ยวดาบคาตานะ damage แรงมาก <laughs> damage แรงกว่าเจ้า Netherite 2เท่าเลยนะมาเราไปยุคเอโดะครับยุคเก่าของญี่ปุ่นถ้าสู้กับยุคเก่าญี่ปุ่นเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว พวก Italian Brainrot นะครับมาทุกคนเอ้ยผมขอไม่เอาไอ้เจ้าตัวบินตัวหนึ่งแล้วกันไม่งั้นยุคเอโดะเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวจระเข้บินได้เนี่ยตัวนั้นโอ้โหก็คือแบบอาวุธสงครามเหมือนเราอะเราก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับมีแค่ดาบเอาตัวพื้นดินก็พอแล้วมาอีกรอบหนึ่งเราทีไป โอ้ยโอ้ยปุ๊บมาครับมาแล้วครับมาสิใครเป็นศัตรูเราบ้างมีแค่น้อง tung นะครับที่เป็นศัตรูเราลองให้เขาตี
Tung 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 sahur.
โอ้โอ้สอง หลอด
Garam mararam raraman mararaman.
สองหลอดใหญ่
Tung tung tung
สองหลอด ใหญ่โอ้โหคือ
tung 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 sahur.
เลือดทองหายเลยครับ เนี่ย
Tung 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 sahur.
แรงมากแรงมากแรงมาก มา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 เรามีเอสเรามีคาตานะคาตานะคาตานะ
Tung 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 tung
Lirili
คาตานะ
sahur.
larila.
คาตานะครับโอ้โห คาตานะแรงมากของเจ้า
Lirili larila.
แอสซาซิโนคาปูชิโนไม่ใช่คาปูชิโนแอสซาซิโน
Lirili larila.
Cappuccina.
นี่คือดาบ ของเขานะ
Mi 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 mi.
<laughs> ดาบโกงมากดาบคาปูชิ
Lirili larila.
โน
Brr brr patapim
มาสู้กับดาบตัว
Capu capu
boneca
เองหน่อยมา
cappuccino assassino.
ambalabu. Ta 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 ta
Trallallero
มา
ta ta ta
trallallà.
โอ้โห
ta ta.
Mi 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 mi.
Sahur.
สามทีตาย
Boneca ambalabu. Cappuccina.
Brr brr
Trallallero trallallà.
โอ้โหโอ้โหเอวหลุดอะเอวหลุดอะตีทิ้งเอวหลุดโอ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้กระเด็นไกลมากเอวหลุดเอวหลุดโอ้ยแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันแลกหมัดกันแลกโอ้ย แลกหมัดกันไปโอ้ย <laughs> ถือว่าสู้ยากมากๆนะผู้ชมเอาเจ้ากบมาก่อน
Trallallero trallallà.
บล็อกมาบล็อกมาแล้วตีบล็อกมาแล้วตีครับสองทีตายโอ้โห ดาบของเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นี่ <laughs> แข็งแกร่งจริงนะโอ้ดาบโกงมากเลย โอ้โห
Lirili larila.
มา
La vacca Saturno Saturnita.
ไอตัวนี้อึดมากมานี่
Lirili larila.
โอ้ยอุ้ยพลังดาวเสาร์
Ballerina cappuccina.
อ๋อ
Mi mi mi
เฮ้ย
Lirili
mi.
ปล่อย
larila.
La vacca Saturno Saturnita.
ปล่อยเรา โอ้ โอ้ จะสู้ยังไงเวียนหัวเนี่ยรู้ ปีนึงครับจะฆ่าเขาได้ <laughs> ไปฆ่าแฟนของคาปูชิโน่กันดีกว่า
Ballerina cappuccina.
มานี่
Mi mi mi.
วิ่งหน
La vacca Saturno Saturnita.
ี โอ้น้องสงสารมาก อุ้ย มีคนมาช่วยครับ
Ballerina cappuccina.
<laughs> น้องวัว มาช่วยแต่ว่านี่ไงช่วยอ่ะตาย
Mi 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 mi.
อยู่ดี
La vacca Saturno Saturnita.
<laughs> ขอโทษนะน้องวัว
La vacca Saturno Saturnita.
เรียบร้อยตายแล้วครับลีลาลีลาลามาครับมาครับ เน้นวิ่งหนีอ่ะแก หืม เย่เรียบร้อยเรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ปืนเลยแม้แต่กระบอกเดียวนะครับสู้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าตึงมืออยู่ถ้าไม่มีแอปเปิลทองก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะถ้าชุดเต็มขนาดนี้แล้วก็ถ้าเจ้าบอสใหญ่สุดอันนี้สู้ไม่ได้แน่ๆครับเจ้าฉลามบินได้นั่นเองเอา ติดกำแพง ยิงมาสิ ก็ถือว่าประมาณนี้โอเค <laughs> ดาบของเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโน่ครับรับจบหมดทุกคนครับ